เสนอตอน ปีศาจแดง และนโปเลียน โบนาปาร์ต เรื่องของปีศาจแดงตัวเล็ก แขกไม่ได้รับเชิญ ผู้สิงสู่อยู่ใน อดีตพระราชวังตุยเลอรี ปีศาจแดงตัวเล็ก หรือปีศาจแดงแคระเลอปติฮอมิรูทหรือเจ้าแดงน้อย ไม่มีใครแน่ใจว่าคืออะไรกันแน่ อสูรกอบลิน หรือผี แต่ไม่ว่าจะคืออะไร มันก็อยู่ในรูปของชายร่างเล็ก ใบหน้าน่าเกลียดน่ากลัว หลังค่อม จมูกงุ้มเหมือนตะขอ หัวเบี้ยวผิดรูป มีเขา บางคนยังบอกอีกว่าเท้าเป็นกีบ สวมชุดสีแดง ตั้งแต่หมวกยอดแหลม หมวกฟรียอง หรือหมวกแห่งเสรีภาพ เสื้อผ้าจนจดเท้า สิงสู่อยู่ณทางเดิน และถงพักที่ระเบียงพระราชวังตุยเลอรี ชาววังทุกคนกลัวปีศาจแดง ตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมา ยามใดที่มันปรากฏ หมายถึงกำลังจะเกิดภัยพิบัติ หรือหายนะใหญ่หลวง จะว่ามันเป็นสัญลักษณ์แห่งความตาย ก็ไม่ผิด จนคนทั้งหลายเพิ่มฉายาแก่ภูตพราย หรือผีตนนี้อีกอย่างว่า ภูตแดงแห่งโชคชะตา ว่ากันว่า มันปรากฏตัวครั้งแรก ในศตวรรษที่ สิบหก ในรัชสมัยของพระนางแคทเธอรีน เดอเมดิชิ สุภาพสตรีชั้นผู้ดีชาวอิตาลี ซึ่งเสกสมรสกับพระเจ้าองรีที่สอง กลายเป็นราชินีแห่งฝรั่งเศส และพระนางนั่นเอง ที่มีพระราชเสาวนีให้สร้างพระราชวังแห่งนี้ ไม่มีใครรู้ว่า เหตุใด หรือทำไม ที่นี่จึงมีปีศาจสิงสู่ ทั้งที่เป็นพระราชวังสร้างใหม่ จึงมีคนพยายาม ให้ต้นเหตุเอาไว้หลายอย่าง ทั้งแบบที่จู่ๆก็มาเองและอื่นๆ แต่เรื่องที่ดูจะมีน้ำหนักมากหน่อย เห็นจะเป็นเรื่องหนึ่งที่เล่าว่า หลังการสวรรคต ด้วยอุบัติเหตุอย่างทันด่วน ของพระเจ้าองรีที่สอง พระสวามีพระนางแคทเธอรีนเดอเมดิชิ ซึ่งขึ้นว่าราชการในฐานะพระพันปีหลวง อาจสั่งให้บริวารนักฆ่าคนหนึ่ง ชื่อชอน จอนคนถลกหนัง ไปจัดการฆ่าศัตรูทางการเมืองของเธอ ชอนน่าจะรู้ความลับ ของราชินีองค์นี้มากขึ้นเรื่อยๆ จนถึงขีดรู้มากเกินไปทำให้สมเด็จพระราชินี บัญชาให้ปิดปากด้วยการสังหารเสีย โดยชายชื่อนิวิลเป็นผู้ลงมือในสวนอันสงัดเงียบ ของพระราชวังตุยเลอรี นิวิลทิ้งศพของชอนไว้ในสวน แต่ไม่กี่วันต่อมา เมื่อเขากลับมาเก็บศพ ศพของชอนหายไปอย่างไร้ร่องรอย ศพที่หายไปสร้างความกังวลแก่ราชินี จนต้องให้หาโหราจารย์ เข้ามาทำนายอย่างลับๆผลคือหมอดูทูลราชินีว่า เขาเห็นภาพนิมิต ภาพนั้นบอกกล่าวว่า ชาววังตุยเลอรี่ทุกคน จะตายอย่างสาหัส เขาอ้างว่า ชอนจะหลอกหลอนตุยเลอรี่ จนกว่าที่นี่จะถูกทำลาย หลังจากนั้น ทุกครั้งที่เหตุการณ์น่ากลัว กำลังจะเกิด ปีศาจแดงก็จะปรากฏตัว ให้ชาววังตุยเลอรี่เห็น โดยมีพระนางแคทเธอรีนเดอเมดิชิ เป็นหมายเลขหนึ่ง พระนางได้พบเจ้าปีศาจแดงไม่นาน ก่อนเกิดการสังหารหมู่พวกอูเกอโน ซึ่งบานปลายกลายเป็น สงครามกลางเมืองระหว่างคาทอลิก และโปรเตสแตนต์ในฝรั่งเศส หรือต่อมาก่อนเกิดเหตุร้าย พระเจ้าองรีที่สี่ และมหาเล็ก ก็เห็นมันก่อนที่พระองค์เอง จะถูกลอบสังหาร เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม คศสิบหกสิบ อีกครั้งที่น่าเล่าคือ คราวที่นางกำนัล ของพระนางมารีอังตัวเนต เจอเข้ากับปีศาจแดง ไม่กี่วัน ก่อนมีการบุกโจมตีตุยเลอรี่ในปีคศหนึ่งเจ็ดเก้าสอง ซึ่งนำไปสู่การจับกุม และการประหารชีวิตพระเจ้าหลุยที่สิบหก พระนางมารีอังตัวเนตในเวลาต่อมา ปีศาจแดงถูกพบเห็นกันอีกครั้ง โดยทหารยามรักษาการ หน้าคุกชื้นแฉะที่พระนางมารีอังตัวเนตถูกขัง ในเวลาไม่กี่ชั่วโมงก่อนการประหารใน รายงานเล่าว่า มันดูมีความยินดีกับทุกสิ่งรอบข้าง อาจเป็นเพราะยุคนั้นเป็นยุคของการนองเลือด แม้แต่นโปเลียนโบนาปาร์ต ก็ได้พบกับปีศาจแดง แต่การพบกันของสองฝ่ายกลับ ไม่ใช่การนำมาถึงเหตุร้ายทุกครั้ง เรื่องเล่ากันว่า ปีศาจแดงมาปรากฏตัว ตั้งแต่นโปเลียนโบนาปาร์ต ยังเป็นนายพล และสุดท้ายกลายเป็นจักรพรรดิแห่งฝรั่งเศส มันมาหาเขาหลายครั้ง และมีอีกหลายคนเชื่อว่า มันมาคอยแนะนำในยามออกรบ เริ่มตั้งแต่การที่ปีศาจแดง มาพบนโปเลียนครั้งแรก ในปีคศหนึ่งเจ็ดเก้าแปด ระหว่างเดินทางไปรบที่อียิปต์ มันมาปรากฏตัวต่อหน้าเขา และบอกว่า เฝ้าดูนโปเลียนมา ตั้งแต่เขายังเป็นเด็ก ทำนายอนาคตว่า เขาจะได้รับชัยชนะในยุโรป อีกตลอดสิบ ปี ถัดจากนั้น มันบอกแม้แต่เรื่องทหารของเขา จะไม่เชื่อฟังคำสั่ง และการรบคราวนี้ก็จะล้มเหลว คาดกันว่า เจ้าสิ่งประหลาดนี้ น่าจะได้แนะนำ ให้คำปรึกษา จนทำให้นโปเลียนโบนาปาร์ต ได้ชัยชนะมากครั้ง ไม่ว่าจะในสงครามวอลแกรม การรบแตกหักกับทัพอังกฤษ และออสเตรีย ซึ่งเกิดขึ้นใน ห้า และ หก กรกฎาคม หนึ่งพันแป ร้อยเก้า และในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง นโปเลียนพิชิต และควบคุมยุโรป เกือบทั้งหมดจริง ดังเจ้าภูตพรายบอกไว้ นโปเลียนอาจเชื่อมั่นในปีศาจแดง กระนั้นคนเราในยามขึ้นสูงสุด ก็ย่อมมีความคิดเข้าข้างตัวเอง ดังนั้นเมื่อปีศาจแคระ มาหาพระองค์อีกครั้ง คราวนี้พระองค์กลับเมินเฉย มีเรื่องเล่าว่า วันหนึ่งตอนที่นโปเลียน กำลังวางแผน จะเข้าบุกรัสเซียอยู่รอมรอบ มันก็มาปรากฏตัว ที่ปรึกษาแห่งรัฐของนโปเลียน หลุยส์มาติเยเขาโม เป็นสักขีพยานในการเผชิญหน้าคราวนี้ เมื่อเดือนมกราคมคศหนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง ฤดูหนาวก่อนการรบในรัสเซีย มีชายผิวแดงตัวเล็ก โผล่มาจากไหนไม่รู้ มันถามทหารยามว่า จะขอพูดกับจักรพรรดิได้หรือไม่ ทหารยามตอบห้ามเข้า ชายนั้นก็ผลักทหารกระเด็น แล้ววิ่งเข้าไปในที่พักของนโปเลียนอย่างรวดเร็ว เขาบอกกับมหาดเล็กหน้าห้องว่า บอกจักรพรรดิว่าชายผิวแดงตัวเล็ก ที่เขาเห็นในอียิปต์ ต้องการพบเขาอีกครั้ง นโปเลียนได้ยินพอดี ก็เอ่ยปากอนุญาต ชายตัวเล็กก็เข้าไปหา และพูดคุยกันแค่สองคนในห้องส่วนตัว จากคำไม่กี่คำที่ลอยมากระทบหู พวกที่เงียบฟังอยู่โดยรอบ ได้ยินเหมือนนโปเลียนจะอ้อนวอน ขอบางสิ่งที่ถูกปฏิเสธ ในที่สุดประตูก็เปิดผาง ชายเสื้อแดงปรีออกมา เขาเดินผ่านทางเดินอย่างรวดเร็ว และหายวับไปบนบันไดวัง เป็นไปได้ว่าปีศาจมาเตือนนโปเลียน ค้านไม่ให้พระองค์วางแผน รุกรานรัสเซีย แต่ครั้งนี้การปรากฏของมัน กลับเป็นลางร้าย น่ากลัวว่าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ จะถึงวาระแห่งการล้มเหลว โปเลียนยกทัพเข้าบุกรัสเซีย เพราะต้องการรบกับ ซาเล็กซานเดอร์ที่หนึ่ง กองทัพที่พระองค์รวบรวมมามีขนาดมหึมา มีทหารถึงครึ่งล้านคน แต่พระองค์ก็แพ้ เมื่อโปเลียนถอดใจถอยจากรัสเซีย ทัพทหารห้าแสนคน เหลือรอดเพียงหนึ่งหมื่น คน ต่อจากนั้น นโปเลียนก็พ่ายแพ้ต่อเนื่อง เมื่อมาถึงจุดนี้ ปีศาจก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง มันแสดงความเสียใจ และบอกนโปเลียนว่า เขาเหลือเวลาเพียงสาม เดือน ก่อนที่การปกครองของเขาจะสิ้นสุดลง พันธมิตรจะบุกปารีส และเขาจะถูกเนรเทศ ไปยังเกาะร้างที่ห่างไกล บทสนทนานี้ทหารสาบานว่า เขาได้ยินจริง ท่านมีเวลาสามเดือน ในการจัดการแผนของท่าน ให้เสร็จ หรือปฏิบัติตามข้อเสนอสันติภาพ ที่พันธมิตรเสนอ และก็เป็นตาม ที่ปีศาจแดงทำนายไว้ ในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม คศหนึ่งพันแป ดร้อยสิบสี่ ฝ่ายพันธมิตรบุกปารีส และในวันที่ หนึ่ง เมษายน คศ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ นโปเลียนถูกบังคับให้สละราชบัลลังก์ พระองค์ถูกส่งตัวไปยังเกาะเซนต์เฮเลนา จนกระทั่งพระองค์สิ้นพระชนม์ในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด ปีศาจแดงปรากฏตัวครั้งสุดท้าย ในเดือนพฤษภาคมปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เมื่อพระราชวังตุยเลอรี่ถูกบุกปล้น และถูกเผาจนราบเป็นหน้ากลอง บันทึกเรื่องการปรากฏตัวครั้งสุดท้ายนี้ ถูกเขียนขึ้นโดยนักข่าว ที่พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ดูแลแขก ที่พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ในเวลานั้น เล่าว่า คืนหนึ่ง ขณะที่เดินออกตรวจรอบบริเวณตามหน้าที่ เขาเดินเลียบไปตามระเบียง ซึ่งเงียบนิ่ง โดยถือโคมไฟในมือ ครั้นเมื่อถึงโถงระเบียง ส่วนแกลเลอรี่ดีอพอลลอน ก็สังเกตเห็นร่างมนุษย์ ยืนอยู่ตรงหน้าต่าง ร่างนั้นกอดอก หัวลุกต่ำ ราวกับมีความทุกข์ท่วมทับ เจ้าหน้าที่คนนั้น คิดว่าเป็นหัวขโมย จึงวิ่งเข้าหาผู้บุกรุก ร่างนั้นเหมือนจะรู้ตัว มันหันหลังแล้วหายตัวไป เจ้าหน้าที่ไม่เชื่อสิ่งที่เห็น คิดว่าประสาทสัมผัสหลอกตาเสียแล้ว แต่ครั้นเมื่อไปถึงโถงใหญ่ที่ระเบียงนั้น เขาก็เห็นร่างเดิมอีกครั้ง ในท่าเศร้าโศกแบบเดียวกัน เขาวิ่งเข้าหาอีก และมันก็หายวับไปกับตา อีกพลันนั้นเอง เจ้าหน้าที่จึงหวนนึกถึง ตำนานปีศาจแดง แห่งพระราชวังตุยเลอรี่ขึ้นมาได้ เขารีบวิ่งไปหากลุ่มยาม ที่ทำหน้าที่ด้วยกันในคืนนั้น แจ้งสิ่งที่เขาพบ และช่วยกันออกตาหาปีศาจกอบลิน แต่ก็ไร้ผล นั่นเป็นครั้งสุดท้าย ที่มีการพบเห็น เพราะในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม คศ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด วังตุยเลอรี่ก็ถูกเผา เปลวไฟพุ่งออกมา จากหน้าต่างทุกบานของอาคารวัง ค่อยๆโหมแรงขึ้นเรื่อยๆ ไฟไหม้ต่อเนื่องถึง สี่สิบแปด ชั่วโมง เผาพระราชวังแสนงามให้ถึงกาลพินาศ พระราชวังตุยเลอรี่สูญสลายลงพร้อมกับการหายไปของปีศาจแดง หลังจากนั้น ไม่เคยมีใครพบเห็นเขาอีกเลย